สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ก็พามารู้จักกับ ว่านยางจืดหัวขมิ้นครับ ว่านยางจืดหัวขมิ้นนั้น ก็ จะ มีสรรพคุณ อยู่หลายอย่างครับ เช่น พวกเบื่อนะครับผมเบื่อหรือว่าเมาครับผมเบื่อเมานั่นเองครับผม ก็จะสามารถแก้ได้นะครับผม หรือว่าเมาสุราเมาของมึนเมานั่นแหละครับผมก็สามารถ เอามาทานได้นะครับผม ก็จะหายเลยครับผม ก็ เป็น ตัวยาอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นสมุนไพรครับผม ที่ช่วยให้ เราหายเมาได้ครับผม ก็มีอีกหลายอย่างนะครับผมสำหรับสรรพคุณของว่านยางจืดหัวขมิ้นครับผม รสชาติของเขานะครับผม ถ้าเรากินลงไปนะครับผมเขาจะ รู้สึกในลิ้นเรานะครับผมออกชาๆนิดหน่อยครับผม เขาจะออกชาๆจืดๆครับผม ก็สมกับที่คำว่า ต้นยางจืดหัวขมิ้นครับผม หัวของเขานะครับผมจะออก เป็นแบบหัวขมิ้นเราเลยครับผมที่เราใส่พริกใส่แกงเนาะครับผม หรือว่า บดทากันนะครับผม ใบของเขาก็จะ เป็นต้นเดียวกันกับ ต้นขมิ้นนะครับผม ดอกของเขาก็จะออก สีขาวๆชมพูชมพูครับผม เหมือนกับดอก กระเจียวหวานครับผม ดอกเขาก็เช่นเดียวกันกับกระเจียวหวานนะครับผมดอกเขาก็สามารถ นำมาทานได้นะครับผมทานเหมือนกับดอกกระเจียวครับผมหรือว่าจะทานสดหรือว่าจะทาน ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะครับผม เขาก็จะอร่อยเหมือนกันนะครับผมก็จะหอมครับผมสำหรับดอก ว่านจืดหัวขมิ้นครับผม ก็ หายากอยู่นะครับผมสำหรับว่าน ว่านว่านจืดหัวขมิ้นครับผมก็ทุกวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะครับผมก็จะมีจะเป็นพวก ที่เป็นเถาวัลย์ครับผม ส่วนเถาวัลย์เขาจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับผมดอกเขาครับผมแต่อันนี้ก็ เขาจะเป็นหัวขมิ้นเลยครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบพระคุณมากนะครับ